สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำเรื่องวิธีการปรับแต่งกราฟนะครับ กราฟของ MT5 ที่เราจะได้มาต้องทำอะไรต่อก่อนอื่นเรามาทบทวนย้อนหลังก่อนนะครับ คือเราจะนำเลขที่ MT5 นะครับเข้ามา install ในระบบก่อน หรือในโปรแกรม MT5 ก่อนนะครับ ให้เรากดตัวนี้นะครับตรงแถบด้านบนเอาเมาส์คลิกที่หมายเลข MT5 นะครับ ก็มาคลิกกราฟ เมื่อเราเลือกตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กด next มาดูตรงที่คำว่า connect with existing existing หมายความว่าเรามีโปรแกรมเรียบร้อยแล้ว เราจะใช้มันคลิกตรงนี้แล้วก็กด Ctrl V ต่อมาเราก็ไปกดที่หน้าต่างมาอีกรอบนึงมากดที่ลูกตาเลือก Public เข้ามาที่โปรแกรม กด Ctrl V หรือ Tab นะครับ กด N เมื่อเรากดเรียบร้อยนะครับ โปรแกรมมันก็จะขึ้นมา เอ้ย ถ้าขึ้นว่า incoming mail หมายความว่าเราล็อกอินถูกแล้ว แล้วก็มีคำว่าเทรดขึ้นมานะครับ เมื่อกราฟมันเป็นสีอย่างเงี้ยกราฟพวกนี้คือเป็นกราฟ default นะครับ จะมองไม่เห็น จะไม่เห็นครับเพราะปกติแล้วของเราเนี่ยครับ ก็คือเส้นจะมีคำว่านามสกุล .pc นั่นเองถ้าปิดไปโปรแกรมนี้เข้าไป เราจะ add โปรแกรมหรือกราฟของทองนะครับ ให้คลิก to add ตัวนี้ผมเครื่องหมายบวกครับพิมพ์ว่า XAUSD กด enter เมื่อขึ้นมาแล้วเมื่อขวาเราก็เลือกเมนูที่ 2 ครับ Chat Window Chart Window ไม่ใช่ Chat ถ้า Chat ก็คือคุยกันเนาะเสร็จปุ๊บเป็นกราฟเขียวๆมันนี้มันก็ดูไม่เหมือนจริงที่เราเคยเทรดกันเนาะหรือไม่เหมือนคนอื่นเงี้ย ก็จะต้องปรับแต่งสีกันงั้นเริ่มกันเลยนะครับคลิกมาขวาเลือก property ด้านล่างสุดนะครับมาจะมีทั้งหมด 3 แท็บเมนูนะครับ Common Show Color ให้มาคลิกที่ Color นะครับ Color ก็จะมีว่า bar up ให้เป็นสีลามสีแดงไป bar down กราฟที่เป็นลงมานะครับให้เป็น red นะครับเลยเป็นสีแดงต่อมาเสร็จปุ๊บ bull candle ให้เราเปลี่ยนเป็นสีรามนะเขียวเช่นเดียวกันตัวอย่างก็เป็นนะเขียวด่างอีกตัวหนึ่งคือ bear bear ก็สภาวะหมีเราเลือกคำว่า red สีก็ตรงแล้วเขียวแดงเรียบร้อยตรงเหมือนชาวบ้านแล้วมาเราจะมาเอาพวก grid ออกครับถ้าเห็น grid แล้วมันก็อาจจะรกตานิดนึง เห็นไหมครับ จะมีติ๊กถูก ติ๊กถูกมาถึงให้แสดงครับ ติ๊กถูกที่ show grid ตรงนี้ติ๊กออก show tick volume คือกราฟ volume ด้านล่าง ถ้าคนใช้ก็ใช้นะครับ แต่ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ถ้ามาติ๊กที่ show period separator คือใช้แสดงว่ากราฟระหว่างวันแบ่งช่องวันนะครับ นี้จบที่ต้องเท่าไหร่ ตอนเปิดตลาดนี้ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็กด โอเค คือถ้ากดมันจะมีช่วงว่าช่วงล่างคือ show trade history บางคนอาจจะไม่ชอบ หรือบางคนชอบก็แล้วแต่ ก็จะรู้ว่าการเทรดมีเส้นขึ้นไปขึ้นมาแล้วอาจจะทำให้รกตาก็ติ๊กออกได้ กดโอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นสีที่เราต้องการละ แต่ตอนนี้กราฟมันที่ขวามาเกินไปทำไงครับให้มาดูลูกศรนะครับแท่งกราฟนะครับ ชี้ไปด้านซ้ายตรงนี้ให้กดปุ๊บจะเลื่อนมา ก็เป็นตามที่เราใช้ทั่วไปแล้ว ต่อมา ถ้าเราปิดแล้วเปิดใหม่ หรือเราเปิดกราฟใหม่ มันอาจจะเป็นเหมือนเดิม เราไม่ต้องมาเซตใหม่ทุกครั้งทุกครั้งก็คลิกเมาส์ขวาครับ ทำการเลือก template นะครับไป template แล้วก็ save template พิมพ์ชื่อที่เราชอบนะครับ 01ก็ได้นี่ blank ผมชอบ blank คือกราฟเปล่า BANK ไม่ใช่ธนาคารแบงค์คือกราฟเปล่า เข้าใจผมนะครับแล้วแต่เพื่อนๆจะชอบนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อย ยกตัวอย่างให้ดูถ้าเกิดเรากดค้างอีกรอบหนึ่งนะครับ ไปเลือกเมนูกราฟอื่นหรือคู่สกุลเงินอื่นมากกว่า อันที่สองชั้นใช่ไหมครับ ก็จะเป็นสีเขียวใหม่มา แล้วก็คลิกมาขวาอีกทีหนึ่ง เพื่อเลือก template ที่เรามีไปที่ blank เลือก template ฝั่งของท่านขวาเลือก blank แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วกราฟเสร็จเรียบร้อยจะมากี่กราฟเราก็แต่งได้เหมือนกัน เท่านี้นะครับ ปรับแต่งสีกราฟไม่ยากเลยไม่ยากอย่างที่คิดนะครับบางคนอาจจะว่ายากยากมาก เราวันนี้นะครับ เรื่องคลิปการแต่ง สีกราฟก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ